ช็อกทั้งวงการค่ะ เปิดคำพูดทาเครุลั่นการพ่ายแพ้ซุปเปอร์เล็กคือรอยแผลในชีวิตค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมทาเครุเซกาวะค่ะซุปเปอร์สตาร์คิก boxing วัย สามสิบสาม ปีจากประเทศญี่ปุ่น ย้อนเล่าถึงความผิดหวังในไฟต์แรกที่เปิดตัวกับ ONE ในฐานะผู้ท้าชิง โดยแพ้ให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ที่ถือครองแชมป์โลก ONE คิก boxing รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ อยู่เพียงเส้นเดียวในขณะนั้นพร้อมกับใช้ความเจ็บปวดจากไฟต์ดังกล่าว เป็นแรงผลักดันในการเตรียมตัวสู้กับรถถังจิตรเมืองนนท์ อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท ในกติกาคิก boxing รุ่นฟลายเวทซุปเปอร์ไฟท์ ห้ายก ในคู่เอกศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ทาเครุ วี เอส รถถัง ที่จะถ่ายทอดสดไปสู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกจากสังเวียนไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี หกแปด เริ่มเวลาบ่ายสองตามเวลาประเทศไทยค่ะ โดยย้อนกลับไปในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทาเครุต้องเจอการรับน้องสุดโหดจากซุปเปอร์เล็ก ซึ่งแม้เจ้าตัวจะพยายามฮึดสู้ตอบโต้ได้เป็นระยะ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมสยบให้กับความแข็งแกร่งของแชมป์โลกชาวไทย ตกเป็นฝ่ายแพ้ด้วยคะแนนเอกฉันท์ โดยทาเครุได้กล่าวถึงความรู้สึกในไฟต์ดังกล่าว ที่ยังคงติดอยู่ในใจว่า ผมรู้สึกเหมือนตัวเองตายทั้งเป็นหลังแพ้ให้กับซุปเปอร์เล็ก ผมจะไม่เสแสร้งบอกว่าไม่ได้รู้สึกแย่อะไร แต่ในอีกทางหนึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองสามารถกลับมาลงแข่งด้วยความรู้สึกผ่อนคลายและสนุกสนานมากขึ้น โดยความบอบช้ำจากการถูกกระหน่ำเตะขาอย่างรุนแรงซ้ำๆในไฟท์พ่ายต่อซุปเปอร์เล็ก ส่งผลให้ทาเครุไม่สามารถเดินได้แบบปกติเป็นเวลาหลายเดือน และพักการฝึกซ้อมไปนานครึ่งปี แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในตัวของเขากลับมีความมุ่งมั่นมากขึ้น อยากกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งให้เร็วที่สุด โดยเขานะคะได้พูดเอาไว้บอกว่าการเจ็บจนไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ ไม่เพียงแต่ส่งผลเสียต่อร่างกาย แต่ยังส่งผลต่อจิตใจด้วย แต่ในที่สุดผมก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าจะกลับมาชนะอีกครั้ง ความกระหายในการแข่งขันทำให้ผมกลับมาฝึกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ผมทำทุกอย่างเท่าที่ร่างกายจะเอื้ออำนวย ก้าวไปทีละวัน เพราะผมรักในกีฬา ผมจึงแทบจะปล่อยให้ตัวเองอยู่เฉยไม่ได้เลย และหลังกระบวนการฟื้นฟูร่างกายผ่านไปอย่างยากลำบาก ทาเครุกลับมาชกอีกครั้งในศึก ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยครั้งนั้นค่ะเจ้าตัวโชว์ทีเด็ดปิดเกมน็อกทานซินจากเมียนมาได้อย่างสวยงาม ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวจึงแทบอดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะนำข้อผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้น มาเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ดวลกับรถถังในบิ๊กไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะโดยทาเครุนะคะบอกว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ผมได้รับจากไฟท์แพ้ซุปเปอร์เล็ก คือผมต้องเปลี่ยนวิธีการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ นับจากวันนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองดูแลร่างกายดีกว่าเดิมถึง สาม เท่า ที่ผ่านมาผมพยายามผลักดันตัวเองให้ถึงขีดสุดในการเก็บตัวก่อนการชกทุกครั้ง แต่เมื่ออายุเริ่มมากขึ้น ความรู้สึกว่านั่นอาจจะไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันอีกต่อไปหลังจากได้สู้กับซุปเปอร์เล็ก ทำให้ผมต้องกลับมาทบทวนและปรับปรุงศักยภาพของตัวเองใหม่อีกครั้งค่ะ